สำหรับตัวผู้ใช้กับกลุ่มผู้ใช้นะครับ อันนี้อย่างที่บอกไปว่าเนื้อหานักศึกษาต้องอ่านทุกบรรทัดเองนะครับ แต่ว่าโดยหลักๆอาจารย์จะให้คอนเซปต์อย่างนี้ว่า user ทุกคนต้องมีกลุ่มของตัวเองอยู่นะครับ ตรงนี้ การที่ตัวเองเป็น user การที่ตัวเองเป็นกลุ่มอยู่กลุ่มอะไรเนี่ย มันก็จะบ่งบอกถึงสิทธิ์ที่เขาจะสามารถเข้าใช้งานในแต่ละที่ในระบบได้ ตรงนี้เราก็ user โดยทั่วไปแล้วก็มักจะมี directory บ้านเหมือนกับเป็น directory เริ่มต้นที่แบบเราล็อกอินเข้าไปแล้วเราก็จะอะไรนะ เข้าถึง directory ตัวนั้นเสมออย่างนี้นะครับ ทีนี้ user เนี่ยหลักๆเลยก็คือว่า มันก็จะ user ใน Rocky เนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ 500 ขึ้นไปนะครับละ ID 500 user เนี่ยถ้ามี 2 ชื่อที่ ID เหมือนกันก็ถือว่าเป็น user คนเดียวกันนะเราก็ user ที่เป็น root หมายถึงว่าเป็น super user เนี่ยคือ ID เป็น 0 เท่านั้นนะครับ ตรงนี้ เราก็มีคำสั่งในการดูคือคำสั่งว่า ID คำว่า group อย่างนี้ครับ ID ก็เช่นเราจะดู ID ว่าuser เนี่ยเป็นอะไรนะ มีอยู่กลุ่มอะไรบ้างรหัส ID อะไรก็ใช้ ID อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือใช้คำว่ากรุ๊ปอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะดูว่ากรุ๊ปไหนมีสมาชิกอะไร เราจะใช้คำว่า LID นะครับ ตรงนี้ ก็พารามิเตอร์เนี่ยก็เป็นของที่ควรจะต้องจำแล้วก็สังเกตเอาไว้นะครับ ตรงนี้ว่าเรามีคำสั่งในการสร้างผู้ใช้งานนะครับ คำสั่งที่น่าจะต้อง concern และควรจำได้ดีก็คือว่า กรุ๊ปหลักเนี่ยมันมีได้กรุ๊ปเดียวใช่ไหมหนึ่งผู้ใช้งานมีกรุ๊ปหลักได้กรุ๊ปเดียวพารามิเตอร์เป็น G เล็ก แต่กรุ๊ปสำรองมีได้หลายตัวพารามิเตอร์เป็น G ใหญ่นะครับ ตรงนี้คือของที่สำคัญนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ directory ของบ้านเนี่ยมันคือ directory ก็คือ D นะครับ มันมี D เล็กอยู่ตัวเดียวนะครับ จริงๆในพารามิเตอร์จริงๆเนี่ยมันมีขีด B ขีด D ขีด B เล็ก B ใหญ่โอ้เยอะมากนะครับ แต่ว่า คนส่วนใหญ่เราจะใช้กันก็คือขีด d dog ตัวเล็กนะครับ อย่างนี้ คำสั่ง user add ก็คือเพิ่ม user นะครับ ถ้าเราเพิ่ม user แล้วเรากำหนดคุณสมบัติไปแล้ว เราอยากจะแก้ไขแล้วก็ user mod นะครับ บางอย่างก็แก้ได้ บางอย่างก็แก้ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ user del ก็ลบออกนะครับ ตรงนี้ ส่วนจะตั้งรหัสผ่านให้กับ user ก็คือ password passwd ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนรหัสผ่านของ root เราเองเราก็คือใส่ passwd เฉยๆเราก็เปลี่ยนรหัสผ่านได้นะครับ ตรงนี้ ถ้าเราเป็น root เราจะเปลี่ยนรหัสผ่านให้ user คนไหนในเครื่องก็ได้ มีไฟล์อยู่ 3 ไฟล์ในการจัดการผู้ใช้ที่ควร สังเกต 1 เลยคือ password นะครับ มันเป็นโครงสร้างพื้นฐาน มันควรอยู่ในกระแสเลือด โครงสร้างเนี่ยนักศึกษาควรจำได้ ว่ามันมีรหัสผู้ใช้ แล้วรหัสผ่านมันจะเป็น x เสมอ เพราะมันแปลว่ารหัสผ่าน มันเป็นโครงสร้างของ Unix สมัยก่อน ถ้ารหัสผ่านไม่เข้ารหัสตรงนี้จะเป็นรหัสผ่าน ปัจจุบันรหัสผ่านใน Unix หรือ Linux ทุกอย่างเข้ารหัสหมด ฉะนั้นตรงนี้เป็น x รหัสผ่านไม่อยู่ใน passwd นะครับ ตรงนี้รหัสผ่านจะอยู่ใน shadow ซึ่ง shadow เราอาจจะจำหรือไม่จำก็ได้ แต่ว่าตัว password เนี่ยควรเป็นของที่ควรจำไว้เลยว่า มันก็มีอยู่ไม่กี่อย่างที่เราควรรู้ user ใช่ไหมรหัสใช่ไหมครับ ตัวนี้ user ID ใช่ไหมครับอ๋อขอไป group ID ใช่ไหมครับ comment นะครับ แล้วก็ home directory แล้วก็ shell นะครับ ตรงนี้เป็นของที่สมควรจะต้อง รู้เอาไว้นะครับ ตรงนี้ ส่วน shadow เนี่ยง่ายๆคือไอ้พวกเนี้ยเลขพวกเนี้ยมันจำยากที่ควรรู้แน่ๆเลยคือ มันเก็บ user กับรหัสผ่านไว้ที่นี่นะครับ ฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนรหัสผ่านมันเปลี่ยนไฟล์นี้นะครับ ถัดไปก็คือกรุ๊ปนะครับกรุ๊ปเนี่ยคือกลุ่มของผู้ใช้งาน ผู้ใช้งานอ่ะจะมีกลุ่มหลักได้กลุ่มเดียว กลุ่มสำรองได้หลายกลุ่มนะครับ ตรงนี้ อันนี้คือเงื่อนไขนะครับ ถ้าเราจะลบกลุ่มออกนะครับ ตรงนี้ก็ลองดูเอานะครับ ว่าจะลบกลุ่มได้เนี่ยต้องไม่มีใครเป็น ต้องไม่มีสมาชิกคนไหนอยู่ในกลุ่มนั้น และเป็นกลุ่มหลักนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ คำสั่งจากการกลุ่มผู้ใช้เนี่ยก็อันนี้ LID นะครับ ตรงนี้ ส่วนกลุ่มเนี่ยก็มี group add group mod group del นะคำพารามิเตอร์มัน ไม่ค่อยซับซ้อนเท่าไหร่เพราะมันก็แค่เป็นกลุ่มเฉยๆกลุ่มไม่ได้เก็บอะไรเป็นพิเศษ <coughs> ตัวกลุ่มเนี่ย อาจารย์ต้องบอกงี้ว่า ถ้าเราสังเกตไฟล์ดีๆเนี่ยไอ้ passwd ก็เก็บกลุ่มของ user ใช่ไหมครับ ส่วนกลุ่มนี่ก็เก็บกลุ่มของ user เหมือนกัน โดยมากเนี่ยถ้าเราไม่ไปแก้ด้วยมือมันก็จะลิงก์กันอยู่แล้วนะครับ ถ้าข้อมูลมันขาดหายไปยังไงเนี่ยเขาก็จะถือเอาไฟล์ passwd เป็นหลักนะครับ ตรงนี้ โอเคเราก็ครบประมาณนี้สำหรับตัวกลุ่มนะครับ เรามาดูคำสั่งกันนะครับ ตอนแรกเนี่ยเราก็ตรวจสอบของ root ก่อนว่าเรามีรหัส ID อะไรแล้วอยู่กลุ่มอะไรบ้างเราก็ใช้คำสั่ง id root เราก็จะบอกว่าไอ้กลุ่มเนี่ย user ปัจจุบันคือ user root มีรหัส ID เป็น UID เป็น0นะครับ อยู่ในกลุ่มของ root กลุ่มเดียวนะครับ ตรงนี้ ต่อไปเราลองเพิ่มผู้ใช้งานดูซิที่มีกลุ่มหลักเป็น student ใช่ไหมครับ ตรงนี้แสดงว่าเราต้องเพิ่มกลุ่มหลักก่อนนะครับ อาจารย์ก็ใช้คำสั่ง group add student แล้วเราค่อยมา user add ใช่ไหมครับ ขีด g student นะครับ แล้วเราก็ใส่เป็น std 001คราวนี้อาจารย์ต้องบอกงี้ว่า ถ้าปกติแล้ว default อ่ะของระบบเนี่ย user อ่ะจะไปมี home directory ที่ /home อย่างเงี้ยเสมอ ฉะนั้นนักศึกษาจะใส่ขีด d หรือไม่ใส่ก็ไม่มีผลไม่แตกต่างกันนะครับ ตรงนี้ เราก็ใส่ไปอย่างนี้นะครับ อาจารย์ให้ดูว่า อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ID ของ std 001ถ้าเรา cat ไฟล์ passwd จะพบว่าไอ้ std 001เนี่ยครับ มันจะมี home directory อยู่ที่ /home/std 001อัตโนมัติอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ จากนั้นเราต้องเพิ่ม กลุ่มสำรองให้กับ user ใช่ไหมครับ เราก็ user mod ใช่ไหมครับ ขีด g แล้วก็ view อาจารย์ต้องบอกงี้ครับ สมมุตินะ สมมุติว่าถ้าอาจารย์ใส่ view เข้าไปใน std 001 เราจะพบว่าเห็นไหมครับ นักเรียนเนี่ยก็คือจะอยู่ในกลุ่มของ student กับ view แต่ถ้านะครับอาจารย์ใช่ไหมครับ ตรงนี้ ถ้าเกิดว่าอาจารย์ใส่เป็นกลุ่มอื่นๆ เช่น อาจารย์ใส่เป็นกลุ่ม bin นะครับ เราจะเห็นว่า e view อ่ะมันหายไปเห็นไหมครับ กลุ่ม view มันหายไปทำยังไงให้มันเราจะเพิ่มแต่เราไม่ลดอย่างเงี้ยครับ เราไม่เคลียร์ค่าเก่าเราจะใส่ขีด A ไปด้วยนะครับ คือ append นะครับ ถ้าใส่อย่างนี้อ่ะอย่างนี้มันไม่มีแสดงว่าเราต้องใส่ครบให้หมดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อนนะ แสดงว่ามันมีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปแล้ว ขีด A append ก็แล้ว แต่มันไม่เปลี่ยนนี่ไง add user เข้าไปในกลุ่มสำรองนะครับ ใช้กับ option G เท่านั้นอ่ะแต่ว่าอ๋อขออภัยอาจารย์พิมพ์ bin อย่างชื่อเดิมนะ อาจารย์พิมพ์ view ไปอาจารย์ลืมเปลี่ยนชื่อตรงนี้ ฉะนั้นตรงเนี้ย user เนี่ยจะต้องอยู่ในทั้ง bin และทั้ง view โอเค ถูกต้องอย่างนี้อยู่แล้วนะครับ โอเค อาจารย์พิมพ์ผิดเองนะครับ ตรงนี้ ถัดไปเราตรวจสอบเนื้อหาไฟล์ใช่ไหมอาจารย์ตรวจสอบ password แล้วก็ตรวจสอบ shadow ใช่ไหมครับ ถ้าเราสังเกตไฟล์ shadow นะครับ ตรงนี้เราจะเห็นว่าเนี่ย std 001เนี่ยมันเป็นเครื่องหมายตกใจตกใจแปลว่าไม่มีรหัสผ่าน มันมีเฉพาะ root อย่างเดียวที่มีรหัสผ่านอยู่นะครับ ตรงนี้เราก็เพราะเรายังไม่ได้ตั้งนั่นเองนะครับ ถ้าเราตั้งก็จะเห็น คราวนี้เราลองเปลี่ยนชื่อกลุ่มใช่ไหมครับ อันนี้โอเค เราดูไฟล์ cat /etc นะครับ /group เราก็จะเห็นว่ากลุ่ม student เนี่ยไม่มีใครอยู่ใช่ไหมครับ เขาจะใส่เฉพาะสมาชิกกลุ่มย่อยก็คือเนี่ย view นะครับ ตรงนี้กับที่อาจารย์ใส่ไป bin ตรงนี้แค่นั้นเองนะครับ ตรงนี้ แต่กลุ่มหลักนะมันอยู่ในไฟล์อะไรอะไฟล์ passwd อยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ สุดท้ายคือเราจะเปลี่ยนชื่อกลุ่มจาก student เป็น class นะครับเราก็ใช้คำสั่ง group mod ใช่ไหมครับ Group mod นี่ใส่ option ก็คือเรา new name ก็คือขีด n นะครับ ตรงนี้ group mod ขีด n ก็คือเป็น student ใช่ไหมclass เราก็เปลี่ยนชื่อกลุ่มของ student เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเราดูไฟล์ของ group ดูใช่ไหมครับ เราก็จะพบว่าเนี่ยมันเปลี่ยนเป็น class แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูไฟล์ของ passwd เราก็จะเห็นว่า std 001นะอันนี้มันจะลิงก์ตามรหัสอยู่แล้ว 1,000 มันไม่สนใจชื่อ มันไม่แคร์ชื่อแล้วมันคือตรงนี้อยู่แล้วนะครับงั้นถ้าเรา ID ตัว std 001 หรือว่า lid std 001 ให้ดูอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะเห็นว่าไอตัวของ std เนี่ย อันนี้เขาก็แยกบรรทัดให้แล้วแต่พารามิเตอร์ที่เราต้องการนะก็เห็นได้ชัดว่าจากกลุ่มของ student ก็กลายเป็นกลุ่มของ class ไปแล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วก็จบแล้วนะครับ ตรงนี้ของตัว lab 3.2